สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะก็มาพบกับคุณครูหวานนะคะ กับเช้าวันศุกร์ใช่ไหมคะ เอ๊ะเมื่อวานค่ะจำได้ไหมคะว่าคุณครูหวานบอกว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาทำอะไรกันคะ จะมาทอดข้าวแต่นกันใช่ไหมคะ แล้วนี่ค่ะเด็กๆค่ะข้าวแต่นของเด็กๆนะคะ คุณครูหวานเตรียมใส่ถุงพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ ใส่ในถุงใบงานให้เด็กๆนะคะ เด็กๆนำนะคะ มาทอดกันกับคุณครูหวานวันนี้เลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทอดกันก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีข้าวแต่นแห้งแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆค่ะ แล้วก็มีน้ำมันนะคะ มีพับพีค่ะ แล้วก็มีกระชอนนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะหม้อทอดนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวครูหวานนะคะ จะใส่น้ำมันพืชลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย เวลาที่เด็กๆทำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ มันอันตรายนะคะเด็กๆค่ะ อีกนิดนึงพอแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูหวานจะเปิดนี่เลยค่ะ แล้วก็รอให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะคะ เด็กๆคะ นี่เลยค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่ข้าวแต่นลงไปเลยนะคะ เด็กๆคะ ระวังนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ นี่เลยค่ะ เด็กๆดูสิ เห็นไหมคะ ข้าวแต่นมันก็จะฟูขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ค่อยใส่ไปเลยนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่ด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เด็กๆค่ะ เมื่อข้าวแตนสุกแล้วนะคะ จะเป็นสีนี้เลยนะคะ เด็กๆค่ะ สีอ่อนๆแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆคะ เมื่อข้าวแตนสุกแล้วนะคะ เราจะตักใส่กระชอนแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆคะ ตักใส่เลย นี่เราจะได้ข้าวแตนของเราแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ได้ข้าวแตนแล้วค่ะ เด็กๆคะนี่เลยค่ะ ข้าวแตนของเราก็สุกแล้วนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นหน้าธรรมดานะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ข้าวแตนนะคะ ที่ครูหวานเตรียมไว้นี่เลยค่ะ หน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหน้าน้ำอ้อยนะคะเด็กๆคะนี่ค่ะเด็กๆก็สามารถทำร่วมกับผู้ปกครองที่บ้านได้เลยนะคะ เด็กๆคะเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของครูหวานก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ